สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะสาธิตการมัดเชือกแทงสะพายวัวครับ เชือกเส้นนี้เชือกยาวเชือกกี่มิลพี่ขนาด
5 มิล
5 มิลนะครับ ความยาวเท่าไหร่
ความยาวเท่าไหร่เงี้ย
อ๋อสองข้างนะครับ สูงแค่อกนะครับสองเส้น
เอว ตัด
แล้วก็ตัดครับ นี่สำหรับ1ตัวนะครับ
วัด
แล้วก็วัดให้เท่ากันครับ
จบ
ปรับ เสร็จแล้วนะครับ1เส้นต่อ1ตัวครับ อันนี้ทำอะไรครับพี่อาร์ต
ทำ ห่วงหลังคอครับ
ดู เส้นนี้ พันยังไงครับนี่ ทำปมนะครับ ใช่ไหมทำปมตรงปลายใช่ไหม แล้วก็วัดแค่
ศอกศอกศอก
1 ศอก ทบมา1ศอกนะครับ
แล้วก็วัดแค่ทบแหละ
แล้วก็วัดแล้วก็พันอย่างนี้ เพื่อเป็นอะไร
กลัวเป็นหลังคอมันจะได้คอจะได้แทงระบายี่หมด
น เชือกอ้อมคอ
ครับ
อันนี้นะครับ อันนี้คู่กันนี่นะครับ เอาไว้อ้อมคอครับ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทุกตัวทุกเส้น
อ้อมคออย่างนี้ทุกเส้นนะครับ นี่ทำเป็นห่วงอย่างนี้
เอาท้ายร้ายเลยขืนเนี่ย
ดูเอาเส้นที่2ดูเขาทำ ทำยังไง
ทำก็อย่างนี้แหละผูกให้มันยาวศอก
ทำให้เป็นปมแบบนี้นะครับ นี่
หนึ่งศอกหนึ่งศอก
นะครับ จะเป็นปมแบบนี้ครับ
ตามยูทูบกูตักนะเอางั้นนะ
YouTube
ยูทูบอีกแล้ว
กี่เส้นนะ5 เส้นนะ
5 เส้นหนึ่งศอก
1ศอกครับ ได้3เส้นแล้วนี่ มา นี่นะครับได้3เส้นแล้วครับ วันนี้เราจะแทงสะพายวัว5ตัวครับ
เชือกล่าม
พร้อม ส่งครับ พร้อมส่งครับ วันนี้วัวตัวละ 17,500 แถมเชือกล่ามให้ด้วยครับ เชือกจูงนะครับ มัดยังไงวะ
ก็มัดธรรมดา
มัดธรรมดาเนี่ยเป็นปมธรรมดาเนี่ยนะ ขอช้าๆสักที อันนึง อันนี้ ปึ๊บ ทบเข้ามาได้1ศอกนี้ ปุ๊บ แล้วอันนี้ทำไงช้าๆหน่อยดิ ทบนี่อย่างนี้นะครับ อัพ อ๋อ ให้ปมมันติดร่องนี้
หนึ่งศอก
ครับผม ครบยังอีกเส้นหนึ่งอ๋อ ครบแล้ว5เส้นนะครับ
ไปดีๆ
5ตัว5เส้น แล้วไฟลนปลาย
ล่าม
ให้เชือกไม่แตก ร้อนร้อน โอ้
ใส่เกียร์ดุดมาเหรอ
อันนี้ตัวปลายเนี่ย จะเอาไว้ร้อนเลยใช่ไหมเอาไว้เสียบจมูกที่เราแทงกันนะ
ร้อย ใช่ครับ
อ๋อ
ไปเกียร์ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเช็คเรา
เดี๋ยวทำเชือกล่ามก่อน น้ำมันด้วย
หมาดอันไหน
มึงไปดูผัวมึงก่อนเลย
ทำไม
ปับปับปับไหม
โอ้ หมาดอันไหน
มาขึ้นได้ย่าม
หมาด อันนี้เหรอหรือ อันนี้เป็นไม้แทงสะพายวัวนะครับไม้อะไรพี่เกต
ว่าไม่อามา
ผมหัวผม
ไม้อะไรพี่เกต
ไม่ ซัก ไม่มาฆ่า
ไม้มะค่าเอาไปดูกันครับ
กระดูกไม่มีไง
จะเอาอะไร ชุดนี้นะครับตัวละ 17,500 พร้อมแทงสะพายครับ พร้อมฉีดยาถ่ายพยาธิครับ พร้อมส่งด้วยอีกต่างหากเอา
ครับ เอ๊ะเชือกผล
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอเชือกร้อยแป๊บหนึ่ง
เกียร์เชือกพวนไปไหนอะ
เอาพวนมา
อยู่หน้ารถหรืออยู่ไหน
หายหมดอ่ะ เอง
เมื่อพร้อมแล้วนะครับนี่
เซ็งเลยที่พาย เซ็งเลย
คล้องหัว
ไปต่อตะเบิด โอ้ยเจ๊ เอาไหม เอาโทรมาหาเลย
เอาจะคล้องตัวไหนแน่เอาให้แน่โอ้โห
เลือกไม่ถูก
กักตัวอยู่นี่เอง14 วัน
ห้าตัวยังคล้องไม่ได้สักตัวเลยอ้าวหนึ่งตัว ตัวนี้
เอาเกตมาดึง เชือกล่ามมาด้วย
ไม่ต้องลามาบนรถ มา ลองของรถดิ
นี่
เอาตรงนี้ดิเอาตรงนี้ดิ
ของหน้า
ตรงนี้
อันนี้แทงไง
เอานิ้วแทงไม่เอาแล้ว แทงนิ้วแทงได้ไหมชุดนี้ เอานะครับตัวที่หนึ่งครับ รุดหัวมันอ่ะ
รับแทงเลย
ทิดอาร์ตบอกว่า ใช้นิ้วจับก็รู้นะครับว่าส่วนไหนคือส่วนที่บางที่สุดนะครับในจมูกครับ เอาส่วนไหนทิดอาร์ต โอ้ย
เอ๊ะแล้ว
รุดหัวรุดหัว โอ้โห
ตายดึงฮะ
จริงเนี่ย
หลุดไปเลย
อะไรฟังลูก เอาไป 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 หกเหิน
ชื่ออะไร
หกเหิน
หกเหินเงี้ยเด้อ
งานดึงก่อนดิ
แกดึงเลย
ทางสาวมา
รุดหัวแกะ ไล่มาแล้วครับ อ้าว เข้ายังนะโอ้ยังอ่ะ เข้าแล้ว อ่ะอันนี้ใช่ไหม ปลายเส้นร้อยเลยครับ
เฮียลุไม่ดี
แทงใหม่ แทงใหม่ไม่เข้าก็แทงใหม่ไม่เข้าก็แทงใหม่ครับ โอ้โหเข้าแน่เข้าแน่เข้าแน่ ร้อยนะครับ ร้อยยังไงเอาส่วนนี้ขึ้นบนนะ ส่วนที่ทำหูไว้เนี่ยขึ้นบนแล้วก็ร้อยเชือกมัดอย่างนี้ หนึ่งครั้ง แล้วก็ยังไง โอ้เบาลูกเบาเบาลูกเบาเบาลูกเบา
ว้าว
เบาลูกเบา
แล้วก็อ้อมมาข้างล่าง
แล้วยังไงที่อาร์ต
อ้อมมาล่างใต้
อ้อมใต้คางนะครับแล้วก็เส้นนี้อ้อมใต้คางปลายเชือกอ้อมใต้คางครับ
แล้วก็มา
แล้วก็มามัดกับหูนี้
ดึงห้ามมันรัดคอ ให้มันพอดีพอดีใต้คอ
ไม่ให้รัดคอนะครับเอาพอดีพอดี แล้วก็มัด ครับสามารถขยายได้ครับถ้ามันโตแล้วขยายได้ครับ เชือกยาว นี่นะครับเป็นบริการของ คนที่ขายงัวลูกเลี้ยงนะครับเป็นบริการของเขาครับ แทงสะพายฟรี
ต้องการทำให้ทุกตัวถ้าราคาตรงกัน
<laughs> แทงสะพายฟรีถ่ายพยาธิฟรีครับ ซื้อกลับนะครับถ้าขายและขายไปแล้วท่านใดที่เลี้ยงแล้วโตแล้วอยากจะขายก็ซื้อกลับครับ
17,500
เรียบร้อย
สวยไหม
ปั๊บ เอา
เอา
ติดลม <laughs> ถอยลูก ตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้สวย เขาใช้สองนิ้วนี่นะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ใช่ไหม ที่จับดูส่วนที่บาง
ใช่
อ่ะ จับดูจะบางๆครับ เรียบร้อย
มัดมือแทง
อาร์ตจอมแทงครับ ดูอีกหนึ่งครั้ง
อันนี้เส้นนี้อย่างนี้เส้นนี้ไม่ต้องใช้
วันนี้แทงงวงคือได้แทงคนแล้วครับ
ปลาย <laughs> อันนี้อ้อมครับอ้อมเข้าไปครับอยู่ข้างบนนะครับ นี่ร้อยปั๊บ ร้อยมัดแล้ว หนึ่งทบหนึ่งครั้ง แล้วก็เชือกอ้อมใต้คางครับ อ้อมใต้คาง ปั๊บเข้ามามัด อีกหนึ่งข้าง ดูครับ
เลี้ยงสุดเชือกนี้ได้ตัว30,000เลย
<laughs> แน่นะ
ไหนรับประกันเลย
รับประกันว่าเลี้ยงให้สุดเชือกเส้นนี้ครับ
ขยายสุด
ได้ขายตัวละ30,000แน่นอน วิเกตแล้วไปซื้อกลับไม่ได้เขาจะขาย
คือ 100%
ซื้อกลับ 100% นะครับท่านใดที่ซื้อไปแล้ว กลัวว่าไม่ได้ขาย
ย้อน
ที่นี่ซื้อกลับแน่นอนครับ นี่รอเลยครับ เชือก
ขายเกี้ย ขายเป็ด
นี่ ตัวนี้สวยครับชอบตัวนี้ ว้าว ว้าว ดิ้นดิ้นดิ้น แทงแล้ว ร้อยเหมือนเดิมครับปลายเชือก เบาลูกเบา ห่วงนี้ขึ้นบน วิธีการเก็บเชือกก็แล้วแต่ถนัดนะครับ
สูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรท่านเก็บเชือกนี้อย่างนี้นะครับ โอ้โห โอ้โหกังฟู
ย้อน
กังฟูครับ นี่ ตัวนี้นะตัวที่ว่าลึงสั้นกว่าเพื่อนนะครับตัวนี้ ออกไทยๆสักนิดนึง
ดึง
แต่โตแน่ครับไม่ต้องกลัว ปุ๊บ
นิ้วแทงเลยตัวนี้ลูกเก๋ามี
บ้า มีจริงเหรอ
มีไหม
มี
รูเก่านะตัวนี้มีรูเก่า ปลายเชือกร้อยไป เส้นนี้อ้อมคอ ปั๊บนี่
อ้อมหลัง
อ้อมหลัง แล้วก็มัด ทบเดียวใช่ไหม
ทบเดียวพอสองทบก็ได้ทบเดียวมันขยายง่ายกว่า
ถ้าเผื่อเวลาขยายครับเอาทบเดียวพอครับ ถึงเวลาขยายจะขยายง่ายกว่าแล้วก็อ้อม รัดใต้ร้อยใต้คางมา
เอาตัวอะไรไว้ก่อนในตัว3,000มันจะขายตัวอะไรไว้งงนั่น น่ะ ทำอะไร5,000เนี่ย
โอ้ไม่มีอะไรก็ใครจริงๆเนาะ
ตัวมนุษย์ที่ห้า จะรู้ว่าแต่ละการอย่างนี้ เล็กขอ
ยอด
หย่อนครับ
จัดการเลยวันนี้ก่อนนะ ที่มันไม่ไหว
เอา ตัวสุดท้องน้องสุดท้ายครับนี่
เอา
ปั๊บ
อะไรมึงเนี่ย
รถมาพอดีเลยคือรถฉีดยาประหยัดครับ
พร้อม
แค่ซื้อข้าวโพดไปสามลูกแล้วเมื่อคืน
ไม่ต้องมาคืน <laughs> เอาไปเลย
มึงเอาไปเลย อย่างที่เหมาะจัดเนี่ย
ข้าวโพดแบบนี้ไม่ต้องมาคืน
ในโกมันจะมีแววๆ
มีแบบ
แล้วนะพ่องัวเอาใส่ไปเลย
ดูครับเล็งนะครับ จะมีสีขาวๆมองไม่ชัดว่า
ตรงเลย โอ้ยเดี๋ยวกูตรงให้
มีแววสีขาวมีจุดสีขาวนะผมเห็นแล้วนะ
พี่จะเด้งๆอย่างเนี้ยใช่ไหม ผ่านไปป๊อกดึงใช่ไหม
มันที่บางที่สุดแล้ว
โอ้มันบางที่สุด
เก็บตังค์มาด้วย
แล้วโอนมา
ช่วยเก็บตังค์มาด้วย
ก็เดี๋ยวโอนเข้าบัญชียายสาว
โอนแค่ไหนก็มึงเขาใช้ตังค์สดมึงอะ
ข้ากระใส่ตู้โอนให้แกได้นั้น
อ๋อ
หรือจะให้ข้า
เอารถมาเอานี่
ฮะ
800
1,200เขาลด1,200ชุดนี้ไป อะไรวะ ไปสวรรคโลกครับค่ารถ 1,200 บาทนะครับ รถปิกอัพครับ
อย่ามาตามเขาไม่รอ ใส่ลายอยู่บนห้อง
ไม่ใช่กูห้าลูกนะ ของขาดแล้วตรง คิดดอก
เอาลูกยา
ยาพยาธิกี่ซีซีพี่
ห้า
ตัวละ5ซีซีนะครับเดี๋ยวจะฉีดบนรถ
บอกให้สามบอกให้อาร์มงัวโคงกลับมาแล้วนะครับงัวโคงมาแล้วนะ
นะ
อยู่บ้าน
ไม่ลงเนี่ย
ไม่รู้เขาเหมือนกัน
เอาลูกยา
เสร็จแล้วนะครับ5ตัว เดี๋ยวจะไล่ขึ้นรถเลย
ไอ้คือรถฉีดยาหาพยาธิเลย
ธุรกิจดีอะเอาเขาพวกมาขายเขาแล้วก็มาขอเขา
ไป นี่เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
แถมไป3 ลูกอะ
สามลูก
แถมไป3ลูก
ตัวละ 17,500นะครับ
เรามากับ3 ลูกไป ว่าต้องแถม3 ลูกไปเลย
วันนั้นแถมสามสี่ลูกวันนั้นแถมสี่ลูก
4 ลูกอ่ะ ลุงยืม ลุงได้ใจลุงได้ใจกลัว ได้ใจก็เอากระพดลูกเท่าไหร่ ไม่เอาได้ยืมตังค์พันนึง
มันยิงกับเขาหมด
จะไล่ขึ้นยัง
ได้เลย
เดี๋ยว
อันนี้เชือกพร้อมนะครับเชือกที่จะเอาไปล่ามครับแถมครับ
เอ๊ะเข็มฉีดยาไม่ยากใช้นิ้วครึ่งใช่ไหมนิ้วนะ
นี่ดึงยาแล้วเตรียมดึงยา
ไม่ต้องใช้เข็มยาวเพราะยาพยาธิใช้แค่ใต้ผิวหนัง
ใช้เข็มสั้นนะครับฉีดเข้าใต้ผิวหนัง มุมๆนั่นน่ะนั่นแหละ
ต้องดูยาพยาธิด้วยนะ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
เอามาหาซื้อหัวเลย
โอ้โหไม่ชัดอะ iVermax F ครับ ตัวนี้นะครับ
จะคิดจะ โกงตังกันเสร็จแล้วอ่ะ
iVermax F
หักแล้วหักอีก
ปิดประตู
ครับลูกพี่
ผมยังไม่ได้โอนตังค์ให้พี่โชคเลย
วันนี้ก็เหมือนยังได้สองเด้งอ่ะ
เด้งไหน
เอาก็ไป นู่นก็ไปเหมือนไงเหมือนไปทางเดียวเนี่ยได้สองเด้ง
เท่าไหร่นู่นไปได้ค่ารถเท่าไหร่
นู่น1,200
ไม่นู่นงัวพ่องัวเนี่ย
เนี่ย
พอมา1,200
ใครบอกผมเข้ามาสอน
อ๋อ
เอ้ารีคอร์แล้วว่ากันปอดข้างทาง
พอครับพอครับ
คอยอาร์ม
ฮัลโหล
ถ้าเราจะขายอันนี้มันก็ไม่ดู
อ่ะ
แต่งั้นได้อยากได้
ทางงัว1,200อันนี้ 1,200 เว้ยโห
ปวดหัวก็มันกันนะอ่ะ
อาเล่นไม่ได้1,200เอาตัวนี้
เอาแถมตัวนี้ไปอีกตัวนึงตัวนี้ 35,000 ราคาพ่อวัวครับ
ว่าขายไปได้ไงตัวนี้35,000
ขายแล้วอะ
ขายแล้วไอ้เต่า
เป็นพ่อวัวนะครับไปหนองตูมกงไกรราช
ซื้อ 5,000มันก็ขาย5,000ก็ไงแล้วมั้ง
ซื้อ 35,000 ก็ขาย 35,000 ครับนี่
ซื้อเอาชื่อเสียง
ซื้อทุนขายทุนได้บุญแรง
ซื้อทุนขายทุนได้บุญแรง ตัวนี้นะครับส่งพ่อวัวครับ
คนจะรู้จักกันทั่วล่าสารทิศ
สูงประมาณ145เซน
ยังไม่ถ่ายฟันนะยังไม่ถัดฟันเมื่อเช้าดูแล้ว เมื่อเช้าแหกเขี้ยวดูแล้วแต่ฟันเริ่มคอนละ
เฮ้ย
โชว์อยู่ฝั่งนู้นเร็วๆ
ไล่ชุดนี้มาครับ
เฮ้ย เอาไป เอาไป
ก็ต้องไปนู่นก่อนเลยเนาะ
ตัวนี้
ไปบนโลกก่อนนี่
ราคาเท่าไหร่ตัวเนี้ย
นะ1,200
ใครบอกอ่ะ
ใช่ป่ะ
เอาเรื่องหน้าไม่ได้1,200อ่ะ
ได้เท่าไหร่
ไม่บอก
ถ้า500ไม่ไปแล้วปล่อยเลย ปล่อยเลย
เขาให้เบอร์โทรไว้เปล่าไอ้อาร์มไม่กลับอ่ะ ไปแล้วครับ
เขาซ่อมให้น้อง
ไปขึ้นละขึ้นละขึ้นละเรียบร้อย คันนี้ไป2รายการนะครับรถคันนี้ไป2รายการ ฉีดเยอะฉีดเลยฉีดง่ายๆ ให้ดูนะพี่น้องใครซื้อไปฉีดยาถ่ายพยาธิให้นะครับ คอกนี้ครับคอกพี่เกตครับ คอกพี่เกตและเจ๊สาว
ไม่มีโควิดแน่นอน
<laughs>
ตัวขึ้นบนหรือว่าฉีดไปข้างใน
โควิดไม่ต้องพูดถึงครับมันทำลายทำกระเป๋าสตางค์เรา หมดท่าเลยงานไม่มีเลย ตัวละ5 ซีซีครับ
ฉีดแล้วตัวนั้นละตัวท้าย
ตัวท้าย
ตัวที่สอง
ใช้บริการรถของพี่นำโชคนะครับนำโชคโค้งอุไร มีรถปิกอัพนะครับรับจ้าง
ตัวสวยเนี่ย
ไปทุกที่
ตัวหน้าสุด
ตัวหน้าสุดครับ แม่เท่จังวะท่านี้ เท่จัด
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ5ตัว
ขอเบอร์โทรส่งมานะครับ
เดี๋ยวผมส่งให้ในแชท
เดี๋ยวกูจะพ่วงไว้
บอกเบอร์โทรข้องไว้
พ่องัวต้องถามใครวะเนี่ย
ปวดพยาธิเยอะตัวนี้ปวด ตัวนี้พยาธิเยอะครับปวด
ไล่ให้ลุกดีๆก่อน
เอาขอครับปิดซะหน่อย
แถมเชือกไปด้วยหน้ารถ
ผมก็ลุกเต้
นอนไม่ยอมลุกเลย
ลุกลุก ให้เขาเหยียบทำไมล่ะ ไม่เหยียบแล้วแล้วก็ลุก
เดี๋ยวมันก็ลุก
กันครับ
เดี๋ยวมันก็ลุก
สิ้นครับถึงที่เลย
ล็อกดีๆ ล็อกดีๆ
เชือกล่างมาอยู่นะให้ไปนะ
นี่
เชือกล่างไปไหน
เชือกล่ามเอาลงให้เขาด้วย
ลามทุกตัวเลย
ตัวละ17,200คาโลจูงกู
รวมเป็นเท่าไหร่
มันก็เด็กเลย5ตัว
86,000
86,000
แล้วเบอร์โทรไอ้ตัวใหญ่ได้แล้ว
เอ้ย
ไม่มีเดี๋ยวขอเอง
ไอ้อาร์มส่งให้
โอเคครับผม พร้อมเดินทางครับฝากติดตามไว้ด้วย พ่อวัวราคา 35,000 ถูกมาก ไปลงหนองตูมครับ <laughs> ค่ารถต่างหากไม่รู้ค่ารถเท่าไหร่นะ500ไปไม่ได้